สำหรับวันนี้ที่ทุกคนได้ทำการเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับ ก็ผมมีร้าน Robux เรทดีมาแนะนำนะครับผมชื่อว่าร้านไทยบอกนั่นเองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ร้านไทยบอกนั่นเองครับผมร้านไทยบอกนี้อยากจะบอกเลยครับว่า rate 5นะฮะคือเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ rate 6ถึง9เป็น ID Pass ถ้าใครอยากจะเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม ถ้าหากว่าตัวคุณไม่มี Robux ในตอนนี้ผมให้เวลาคุณ3วิในการเติมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยหากคุณกำลังมองหาร้านที่ชัวร์ป้าบและมี rate ดีมากมายทั้งชัวร์ rate ทั้งชัวร์ออนไลน์สามารถไปเติมได้ที่ยูมารุบัคช็อปนั่นเองนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเด้อ หากท่านผู้เจริญท่านใดกำลังหาร้านสุด Exclusive ที่สามารถรับฟาร์มได้อย่างดีและมั่นใจเชื่อถือ ฉันขอแนะนำร้าน Edit Best Shop ร้านคุณภาพดีดีๆที่สามารถรับฟาร์มทุกอย่าง อาทิเช่น Map Shinobi Rise 2 Roblox Blox Fruits Roku เป็นต้น ถ้าใครอยากจะมาฟาร์มหรือจ้างฟาร์ม แนะนำร้าน Edit Best Shop เลยนะครับผมเพราะว่าร้าน Edit Best Shop เนี่ยคือ rate ดีแล้วก็มีเพจติดตามคนถึงจะหมื่นคนแล้วนะครับถ้าใครอยากจะรับฟาร์มก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมหากคุณกำลังต้องการหาร้านรับฟาร์มที่ดี แล้วมีทุกอย่างที่พร้อมครบเจอร้านนี้ผมขอแนะนำร้าน Easy Farm ร้านนี้สามารถฟาร์มได้อาทิเช่นเมลเบกเอ้ยเจลเบกเมซิตี้ Blox Fruits และต่างๆอีกมากมายรวมถึงโบคุโนวิวโบด้วย ถ้าใครอยากจะมารับฟาร์มหรือว่าจ้างเขาฟาร์มก็สามารถจ้างได้นะครับราคาโคตรจะถูกนะครับคนดูแล้วก็แอดมินใจดีแล้วก็น่ารักด้วยนะครับพร้อมกับโปเกมอนที่สวยๆจะน่ารักจริงๆเลยนะครับผมนะถ้าใครอยากจะหาร้านบริการรับฟาร์มเนี่ยผมเพราะว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านที่โคตรดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบอื่นๆก็รับฟาร์มทั้งหมดนะครับผมขั้นต่ำเพียง50 บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าใครอยากจะเติมหรืออยากจะฟาร์มผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับผมโอเคนะเฮ้ยเดี๋ยวนะผลปีศาจอยากได้อะอยากได้อยากโดนว่ะขอซื้อหน่อยละกันเดี๋ยวดูก่อนว่าผลปีศาจไหนมันราคาแพงสุดอู้1,200 Robux อู้มันแพงขนาดนี้แล้วกูจะซื้อที่ไหนวะเนี่ยหากคุณกำลังหาร้านที่รับกดผลมากมายแล้วครับถูกเลยนะครับผมร้านกดผลนะเพียงแค่ร้านนี้นะผมร้านช็อกโกโซนะครับสามารถรับกดผลได้นะครับราคาโคตรถูกนะครับแล้วก็ร้านเติม Robux ระบบกลุ่ม ID Pass นะครับราคาโคตรถูกเลยเดียวนะครับ rate 6ถึง7เลยนะครับผมถ้าใครอยากจะได้ลิงก์หรือว่าได้ร้านนี้ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับ
ในคลิปนี้นะครับผมได้ทำการปลอมตัวเป็น Beckboy นะครับซึ่ง Beckboy ผมเนี่ยนะครับทำการปลอมตัวเหมือนมากนะครับทุกอย่างเลยนอกจากใบหน้าเท่านั้นเองนะครับซึ่งผมจะมาทดลองนะครับว่าทุกคนเนี่ยนะฮะจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็น Beckboy ตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะทำดีโดยการสุ่มผลไปแจกท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็ถ้าใครที่อยู่เซิร์ฟผมเนี่ยตอนนี้คือไปโชคดีมากเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแจกผลให้ทุกคนที่เข้ามาในคลิปนี้ละกันนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมีใครบ้างนะแต่ว่าผมจะสุ่มผลให้ทุกคนเลยนะครับในตอนนี้นะซึ่งผมจะแจกผลนะครับนะฮะโอ้โหเดี๋ยวเรียกว่าผลไฟเหรอเนี่ยนายตีเราทำไมเนี่ยโอเคเรา warp ไป teleport เลยท่านผู้ชมไปกันเลยก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนน่าจะงงนะว่าผมเนี่ยใช้ผลหมีทำไมนะครับก็คือผลหมีเนี่ยมันสามารถนำมาเกณฑ์คนได้นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะเอาผลหมีเนี่ยนะครับไปเกณฑ์ผลปีศาจนะครับซึ่งผลปีศาจเนี่ยผมจะสุ่มแล้วก็เอาวางไว้ที่เกาะแรกนะครับแล้วก็ผมจะทำการกด skill B เนี่ยเป็นท่า Sky นะครับเพื่อล็อกทุกคนให้ทุกคนไม่สามารถเอาผลปีศาจได้นะครับคลิปนี้อาจจะดูชั่วนิดนึงนะแต่ว่าบิ๊กบอยต้องทำแบบนี้แหละนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะ สุ่มไปแล้วกันนะครับแล้วก็ได้ใครดวงดีนะมาเก็บในเซิร์ฟนี้ได้ก็ถือว่าโชคดีไปแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มเลยนะฮะก็ขอ rare แล้วกันนะถ้า rare มาผลแรกนี่คือสุดยอดโอ้ไม่ใช่ rare โอเคเป็น common ละกันนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับแล้วก็สุ่มต่อไปนะฮะตอนนี้ผมมีอยู่4 gem ผมจะสุ่มให้ทั้งหมดเลยนะครับ4 gem นะซึ่งตอนนี้ผมอาจจะมีเงินไม่เยอะมากนะครับก็สุ่มได้ประมาณ6ผลนะครับอุ้ยได้ rare ด้วยได้ rare ด้วยนะครับเป็นผล phoenix นะผมบอกเลยว่าตอนนี้คือโคตรดีนะคนดูครับผมจะสุ่มด้วย gem เลยนะฮะผมเนี่ยจะเอาผลมาวางไว้ที่เกาะแรกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าน้องคนไหนที่อยู่ในเกมก็เก็บไปได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะแอบดูปฏิกิริยาของคนนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมจะแอบดูปฏิกิริยาของคนนะว่าผมเนี่ยปลอมตัวเป็นเบ็คบอยนะครับแล้วก็เนี่ยจะรู้ว่าเขาเนี่ยจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นเบ็คบอยตัวจริงหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการป่วนเขาแล้วกันนะโอ้ได้ uncommon นะครับโอ้โหได้ผลพระมานะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสุ่มอีกนะฮะสุ่มอีกสุ่มอีก สุ่มอีกนะครับผมสุ่มอีกนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะรู้สึกว่าคนนี้เขาอยู่ใกล้ผมมากเลยนะผมต้องฆ่าแล้วเขาแล้วว่ะจริงๆผมต้องฆ่าเขาแล้ว ฆ่าไม่ได้นะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะโอเคเราจะ warp teleport หนีกันนะครับรู้สึกว่าเขาจะตามผมมานะเหมือนผมจะแจกผลให้เขาแต่ว่าเขาเหมือนจะรู้นะครับผมจะเอาผลทั้งหมดเนี่ยนะครับไปซ่อนไว้นะฮะซึ่งผมจะเอาไว้ที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถ้าใครดวงดีนะฮะโชคดีแล้วก็เก็บไปนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะอยากให้ผมทำคลิปบ่อยๆนะเป็นคลิปแบบนี้นะครับโอเค วางไปเลยท่านผู้ชมนะ I am gift นะครับ โอเคผมจะเขียนโอเคผมได้ทำการเขียนว่าผมแจกแล้วนะครับนะฮะ โอเคท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวผมจะรอดูปฏิกิริยานะครับว่าเขาจะอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะครับผมได้การเขียนบอกเขาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการลองกด skill B ดูนะแต่ skill B รู้สึกว่ามันจะไกลไปหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะคุณดูครับนะฮะเอ้ยไอคนนี้เหมือนว่าจะมาเอาผลนะครับ ผมว่าจะมาเอาผลนั้นแต่จริงๆเขาไม่รู้ว่าผลอยู่ตรงไหนนะครับโอเค ผมจะพาเขาลงมาแล้วกันนะครับ เข้าห้องนี้มา โดนไปสิโดนไปสิ <laughs> โดนไปสิ โอ้รู้สึกว่าจะเก็บคนเดียวเลยนะเก็บคนเดียวทุกผลเลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาผลนี้ให้คนอื่นดีกว่านะคนนี้ดีกว่าโอเคเผื่อเขาจะเอานะครับก็ให้เขาไปแล้วกันอ้าว เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย โอเค เรียบร้อย ก็คลิปนี้นะครับอาจจะดูแบบเว้งว้างเวิงว้างไปนิดนึงนะครับก็ขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกนะครับแล้วก็เลยมาทำคลิปก่อนนะถ้าทุกคนชอบผมทำแบบนี้อีกก็อย่าลืมกด subscribe ทุกคนกดให้ผมด้วยนะครับก็จะ 17,000 sub แล้วนะครับแล้วก็มี stream ทุกวันนะถ้าวันไหนที่ไม่ stream ก็ทำคลิปนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็ขอบคุณทุกท่านมากนะผมก็ see you กับผมอย่าลืมเจอกันในคลิปใหม่แล้วก็ไล่นะฮะสำหรับวันนี้ Big Boy ตัวนี้ขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ